ก็แสดงว่าเราเป็นคนอกตัญญู กตัญญูคือรู้คุณตอบสนองบุญคุณผู้ให้คุณผู้เป็นบุปการีผู้ทำอุปการะก่อนเราเราก็มีโอกาสเราก็ได้ตอบสนองบุญคุณท่าน ฉะนั้นให้แล้วก็ไม่ได้หวังอะไรนะ เริ่มจากการที่ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจคณะท่านเจ้าภาพดังประกอบไปด้วยท่านจะพูดตัวเองก็อายนะพระครูศรีมนการจนวัฒน์ เจ้าคณะตำบลชะแลเขต1องค์ที่ยืนพูดอยู่นี่แหละ100ถุงด้วยกัน ถุงละ5กิโลกิโลละ ถุงละ110 บาทนะโยมนะและคณะที่สองที่กำลังมากราบหลวงพ่อยังเป็นคณะใหญ่คุณโยมและคุณโยมอ้นแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ไม่ได้ออก ชื่อแต่ให้มาถ่ายรูปนะแล้วมาถ่ายรูปกับหลวงพ่อด้วย ครอบครัวและบริวารนี้พอดีคุณโยมแม่โยมอ้นนั่งอยู่นี้เพิ่งเสียชีวิตไปกูทิศให้โยมแม่อาตมาไปเผามาวัดสารอดเมื่อวานก่อน ทำบุญมา300กระสอบ300กระสอบสาธุในโยม ไข่อีก500แผงจ้ะ แล้วก็คุณ ปัทยวัฒน์นะคุณธรรมยุทธ สกุล100กระสอบเอากระสอบเดียวมันเข้าท่าดีนะอย่าถุงมันเล็กๆนะ100กระสอบจ้ะสาธุหน่อย ไหนคนไหนคนไหนอ๋อคนนี้คนนี้ช่วยอาจารย์ตลอดเลยเนี่ย นะ ท่านต่อมาคุณโยมแม่ชีแต๋ว เพิ่มข้าวสารมาอีก150กระสอบแม่ยืนขึ้นหน่อย แม่นี่มาทีหลังรู้ข่าวทีหลังแต่ดังกว่าเหมือนกัน อยู่วัด บางมดแต่ก่อนอยู่ที่ผู้เยเป็นลูกศิษย์เจ้าพระคุณสมเด็จบวชวัดปากน้ำจ้ะเนี่ยแม่ชีแต๋วนะ แล้วก็คณะ วัดป่าชัยรังสีนำท่านนำของท่านอาจารย์ อาทิตย์นั่งอยู่นิยมนี่ไม่ต้องยืนวัดป่าชัยรังสี นี่ก็108ถุงจ้ะเนี่ย นำปัจจัยมาถวายอีกรวมเป็นปัจจัย 9,800 บาทเจ้าค่ะ คณะคุณโยมพร จ้อยรักษา